ได้ควายมาแล้ว ที่นะครับท่านตรงนี้แล้ว ว่าถ้าความร้อนมานี่ควายจะไม่สู้ร้อนแต่ถ้าฝนตกแล้ว
มาขี่ควายหรือเปล่าครับ ขี่ควายได้นะครับ ถ้าอยากขี่ควายก็ขี่ได้นี่ ครับ ขี่ควายวันนี้วันเสาร์นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวห้วยตึงเท่าจำนวนมากเลย
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปนะ เอาออกทีวีหน่อยครับ ออกทีวีหน่อยค่ะ มาทางนี้หน่อยออกทีวีแล้ว ครับ